เรื่องของวัคซีน ที่นายแพทย์บุญวนาสินเนี่ยเขาออกมาพูด ทีนี้เนี่ยเขาบอกว่าไฟเซอร์เนี่ย ไอ้โมเดอร์นาเนี่ย คือรัฐบาลไทยเป็นคนปฏิเสธการสั่งซื้อ ทีนี้ นะฮะคนในรัฐบาลก็ออกมาชี้แจง ประชาชน ออกมาพูด ให้ข้อมูลว่าจริงๆแล้ว การที่ โมเดอร์นาเข้ามาช้าหรือปฏิเสธการสั่งซื้อเนี่ย มันเป็นความผิดของโรงพยาบาลเอกชน มันเป็นความผิดของ โรงงานผู้ผลิตที่ผลิตออกมาช้าประชาชนก็เลยสับสน ว่าตกลงการนำเข้าวัคซีนเนี่ยใครนำเข้ามากันแน่ แล้วนำเข้ามาเนี่ยทำไมถึงต้องโยนกันไปโยนกันมา ประเด็นคือนะครับการนำเข้าวัคซีนเนี่ยนำเข้ามานะครับ จาก2กลุ่มก็คือกลุ่มแรกก็คือรัฐบาลคนนำเข้าเนี่ยคนแรกก็คือรัฐบาล วัคซีนเนี่ยมันมีหลายกลุ่มนะฮะวัคซีนมันมีหลายกลุ่ม เอาจากนำเข้ามาจากรัฐบาลก่อนที่ผม ลงใน TikTok อะนะครับก็คือนำเข้ามาจากรัฐบาลเนี่ย จะเป็น วัคซีนหลัก กับวัคซีนเสริม วัคซีนหลัก ก็คือเอสตราเซเนกา วัคซีนเสริมก็คือชิโนแวค และจะมาอีกตัวหนึ่งไฟเซอร์ที่บอกว่าจะเอาเข้ามาแต่ไม่เห็นแม้กระทั่งวิญญาณของ ร่างสัญญาที่จะส่งไปให้อัยการสูงสุด พูดง่ายๆในไตรมาสที่ 4 ก็ไม่รู้ว่าไฟเซอร์จะเข้ามาหรือเปล่าแต่รัฐบาลบอกว่าเข้ามา5ล้านโดสต้องคอยดูกัน ประเด็นคือ วัคซีนหลักกับวัคซีนเสริม รัฐบาลเป็นคนนำเข้ามาไม่มีค่าใช้จ่ายและฉีดฟรี ฉีดฟรีนะครับแต่เดี๋ยวมันจะมีจุดพีคด้านหลังที่ผม จะอธิบายแล้ว เชื่อแน่ว่าประชาชนเนี่ยนะครับ คงไม่พอใจ ในส่วนของรัฐบาลอย่างแน่นอนอ่ะแต่วันนี้เราต้องพูดกันตรงๆไม่ตรงก็ไม่ได้ไม่ตรงประชาชนก็ยังงงอยู่อย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นวัคซีนที่เป็นวัคซีนหลักกับวัคซีนเสริมรัฐบาลเป็นคนนำเข้ามาก็คือเอสตราเซเนกาวัคซีนเสริมก็คือชิโนแวค นะครับแล้วก็ไฟเซอร์ปัจจุบันนี้เรามีการฉีดเกือบ10ล้านโดสหรือประมาณ10ล้านนิดๆนะครับแบ่งออกเป็นนะครับเอสตราชิโนแวคประมาณ8ล้านกว่าโดสเอสตราเซเนกาประมาณ 200,000 กว่าโดส 200,000 กว่าโดสเนี่ยนะครับจะเป็นเข็มที่2เข็มแรกอยู่ประมาณ 800,000 กว่าโดสเบ็ดเสร็จแล้วตามตัวเลขถ้าเรามา วาดตัวเลขกันจริงๆเอาตัวเลขจริงๆตอนนี้ประเทศไทยฉีดไปแล้วประมาณ8ล้านกว่าคน เพราะมันรวมอะไรฮะเข็ม1กับเข็ม2ประมาณ10ล้านนิดๆอ่ะแน่นอน วัคซีนหลัก นะครับเอสตราเซเนกา วัคซีนเสริมก็คือชิโนแวคไม่เสียตังค์นะครับประชาชนไม่เสียตังค์และฟรี ประเด็น2ตัวนี้ประชาชนไม่ต้องการครับสวัสดีครับน้องแกสวัสดีนะฮะ ประชาชนไม่ต้องการ เพราะคุณภาพต่ำ สิ้นเปลืองภาษีประชาชนราคาแพง นะครับ และก็ มันเอาไม่อยู่เลย มันไม่สามารถรับมือได้กับโควิดกลายพันธุ์หรือสายพันธุ์ใหม่ สังเกตนะฮะเซเลบดารา ติดเชื้อโควิดกันเป็นแถวเลยมันติดเชื้อได้ ชิโนแวคเอสตราเซเนกาฉีดไปก็ฉีดติดเชื้อได้ครับพี่น้อง มันไม่ได้ป้องกันเชื้อ แต่โมเดอร์นาไฟเซอร์มันป้องกันเชื้อ มันป้องกันเชื้อก็คือไม่สามารถรับเชื้อเข้ามาได้เลย คือถ้าข้อมูลผิดเนี่ยนะเลขาสมช.ด้วยใครแย้งมาเลยฮะแย้งมาเลย แต่ประเด็นวันนี้เราต้องทำให้ประชาชนแม่งอย่าสับสน เพราะฉะนั้นกลุ่มแรกเนี่ยวัคซีนหลัก นะครับเอสตราเซเนกาชิโนแวคเนี่ยรัฐบาลนำเข้ามาแล้วฟรีแต่ประชาชนไม่ต้องการไม่เอาคุณภาพต่ำราคาแพงสิ้นเปลืองภาษีประชาชน นะแล้วก็ ใช้รับมือกับโควิดสายพันธุ์ใหม่ไม่ได้ไม่เอา ชัดเจนนะฮะวัคซีนทางเลือกคราวนี้แหละฮะจะเป็นจุดพีคโยงไปจุดเมื่อกี้ว่ารัฐบาลรับผิดชอบหรือโรงพยาบาลเอกชนรับผิดชอบ วัคซีนทางเลือก รัฐบาลเปิดโอกาสให้โรงพยาบาลเอกชน หรือแม้กระทั่งสถาบันจุฬาภรณ์อะไรพวกนี้ นำเข้ามา ก็พูดง่ายๆก็คือไอ้วัคซีน มีประชาชนถามแม่งเอ้ย ทีวัคซีนที่ดูแล้วพวกมึงตกลงตัวเลขกันง่ายๆอย่างชิโนแวคอย่างเอสตราเซเนกามึงก็เอาไป มึงก็เอามาตกลงเองเพราะตกลงแล้วคุยกันรู้เรื่องกับโรงงานผู้ผลิตแต่วัคซีนตัวไหนที่ดีแล้วมึงคุยไม่รู้เรื่องเพราะของมันดีไงมันจะให้คุยรู้เรื่องได้ยังไงของมันดีมันไม่มีหรอกเงินพิเศษมันมีกันไม่ได้เพราะของมันดีมึงคุยไม่รู้เรื่องพอคุยไม่รู้เรื่องมึงก็ปัดไปให้โรงพยาบาลเอกชนกลายเป็นวัคซีนทางเลือก ซึ่งวัคซีนทางเลือกเนี่ยนะกลายเป็นเอ้าตัวที่เป็นวัคซีนที่ดีที่สุดราคาถูกกว่า คุณภาพดีกว่า แล้วป้องกันโควิดสายพันธุ์ใหม่ได้เกือบ 100% เพราะฉะนั้นวัคซีนทางเลือกเป็นวัคซีนที่ดีที่สุด กลับกลายปัดไปให้เอกชน รัฐบาลเลยออกมาชี้แจงไง จากข้อมูลที่นายแพทย์บุญวนาสินออกมาบอกว่ารัฐบาลเป็นคนปฏิเสธ ถูกต้องครับรัฐบาลฝั่งรัฐบาลออกมาให้ข่าวเลยว่าไม่ใช่ความผิดของรัฐบาลใช่ครับไม่ใช่ความผิดรัฐบาลนะฟังดีๆนะเป็นความผิดของโรงพยาบาลเอกชนโอเคไม่ว่ากัน ก็โยนภาระ กลุ่มวัคซีนที่คุณคุยกันตกลงตัวเลขไม่ได้ ว่าราคาเท่าไหร่อะไรยังไงผมไม่ได้บอกว่าใต้โต๊ะนะราคาเท่าไหร่อะไรยังไงพอตกลงไม่ได้ก็โยนให้โรงพยาบาลเอกชนซึ่งเป็นวัคซีนทางเลือกที่คุณภาพดีที่สุด ราคาไม่แพง นะครับและป้องกันโควิดสายพันธุ์ใหม่ได้อินเดียได้แอฟริกาได้ แต่กลับกลายโยนภาระให้เอกชน แล้ววันนี้เรามีรัฐบาลไว้ทำเผือกอะไรครับ คุณอย่าลืมนะการโยนภาระวัคซีนที่เป็นที่พึ่งของคนทั้งโลกเนี่ย นะครับที่พึ่งของคนทั้งโลกแล้วมันเป็นทางออกเป็นคำตอบ ของทุกสิ่งทุกอย่างในการปราบเชื้อโควิดสายพันธุ์ใหม่ๆได้เนี่ย แต่คุณผลักภาระไปให้โรงพยาบาลเอกชนและบอกว่าที่ช้าคือโรงพยาบาลเอกชน บ้าไปแล้วนะครับอันนี้เป็นการผลักความรับผิดชอบประชาชนเลยมองว่ามึงตกลงตัวเลขกันไม่ได้เหรอราคาอะไรยังไง นะสุดท้ายเนี่ยของดีกลับกลายประชาชนต้องใช้เงินซื้อนะครับพี่น้อง ไม่ได้ฟรีนะ ประชาชนใช้เงินซื้อ วันนี้มีรัฐบาลไว้ทำไมหนึ่งรัฐบาล แทนที่จะกลับนะโอเค โมเดอร์นาคุณภาพดีที่สุด นะแล้วรับมือกับสายพันธุ์ใหม่ๆได้ ไฟเซอร์สปุกนิกวีมึงผลักให้เป็นกลุ่มทางเลือกหมดเลยวัคซีนทางเลือกเอามาเป็นวัคซีนหลักดีไหม เพราะการที่จะเอาวัคซีนพวกนี้โมเดอร์นาสปุกนิกวีชิโนฟาร์มที่เราเสียตังค์กันตอนนี้ มาเปลี่ยนมาจากนะวัคซีนทางเลือกมาเป็นวัคซีนหลักมันเกิดอะไรขึ้นคุณรู้ไหม ถ้ามันเปลี่ยนมาเป็นวัคซีนหลักคือประชาชนไม่ต้องเสียเงินไง คือฟรี เพราะว่าวัคซีนหลักรัฐบาลเป็นคนจัดหา นั่นคือประชาชนในประเทศฟรีหมด แต่วันนี้ถ้าคุณผลักภาระพวกนี้โมเดอร์นาสปุกนิกวีหรือชิโนฟาร์มเนี่ย ไปกลายเป็นวัคซีนกลุ่มทางเลือกเมื่อไหร่นั่นคือประชาชนทั้งประเทศต้องใช้เงินซื้อ คุณเห็นถึงความอุบาทหรือยัง ของใครบางคนแล้วออกมาหน้าชื่นตาบานว่าทำดีที่สุดแล้วนี่ไม่ใช่ความผิดรัฐบาลคุณคิดว่ามันน่าโกรธไหม น่าโกรธไหม เอาผมถามจริงๆมันน่าโกรธไหมคือวันนี้ถ้าคุณเอาวัคซีนทางเลือกมาเป็นวัคซีนหลักเมื่อไหร่เนี่ยนะรัฐบาลเอามาเป็นวัคซีนหลักเมื่อไหร่แล้วรัฐบาลเป็นคนจัดหาจัดซื้อเองเนี่ยนะประชาชนไม่ต้องเสียตังค์สักบาทเดียว นี่เท่ากับประชาชนเสีย2ต่อ1เสียภาษีในการซื้อ วัคซีนที่ไม่ได้เรื่องไม่ได้ความไม่ได้คุณภาพมาเสียเป็นหมื่นหมื่นล้าน เสียประชาชนเสีย1ครั้งแล้วยังต้องมาเสียวัคซีนที่ต้องฉีดเอง และเป็นวัคซีนที่คุณภาพที่เราต้องการแต่รัฐบาลไม่มีปัญญาเอาเข้ามา นั่นหมายถึงประชาชนต้องเสียถึง2เด้ง แล้วเสีย2เด้งแล้ววันนี้ประชาชนทั้งประเทศถามกลับมีกูมีรัฐบาลไว้ทำอะไรโอ้ยโกรธจนพูดไม่ทัน มีรัฐบาลไว้ทำเผือกอะไร ในเมื่อวันนี้คุณผลักภาระวัคซีน ที่เป็นที่พึ่งของคนทั้งโลกรวมทั้งคนไทยด้วยเนี่ยว่ามันรับกับสายพันธุ์ใหม่ได้เนี่ยคุณผลักภาระเป็นวัคซีนทางเลือกหมดเลย แล้วก็มีการคัดค้านด้วยว่าเอกชนโอ้ยส่งเงินมากระปิบกระปรอยส่งเงินมาให้กับองค์การเภสัชอันเนี้ยรวบรวมกันไม่เป็นเงินก้อนพอไม่เป็นเงินก้อนก็เอาเงินพวกนี้ไปซื้อวัคซีนโมเดอร์นาไม่ได้มันก็เกิดความล่าช้าคุณดูสิครับ ทุกวันนี้ตาย 40-50 คน 60 คนติดเชื้อ 6,500 6,000 ทุกวันเนี่ยมันยังไม่สำนึกอ่ะ คือรัฐบาลโดยคุณหนูอนุทินและโดย ลุงตู่เนี่ยนะมันรวบอำนาจไว้เนี่ยมันสามารถปรับเปลี่ยนได้เลยว่าเอาวัคซีนไหนเป็นหลักวัคซีนไหนเป็นรอง วันนี้วัคซีนหลักควรที่จะมา ก็คือชิโน คืออะไรนะไฟเซอร์โมเดอร์นาสปุกนิกวีเพราะ เราต้องปรับเปลี่ยน จากวัคซีนทางเลือกที่ประชาชนเสียตังค์เนี่ยนะ ต้องปรับเปลี่ยนมาให้เป็นวัคซีนหลัก ให้ประชาชนไม่เสียตังค์และจัดหาจัดซื้อโดยรัฐบาล เฮ้ยเหนื่อยพอเข้าใจมั้งไหมเนี่ย ผมอธิบายไม่เก่งนะแต่ผมพยายามอธิบายให้ทุกคนฟังนะครับสวัสดีคุณปัวแมนคุณปลายฟ้านะฮะช่วยแชร์กันหน่อยนะเพราะว่าวันนี้ประชาชนสับสนมาก ข้อมูลไม่รู้อันไหนจริงอันไหนเท็จอันไหนถูกอันไหนผิดประชาชนงงหมดเพราะมันมาสับขาหลอกกันชิบหายหมดเลย สับขาหลอกกันเป็นรายวันประชาชนก็ตามข้อมูลไม่ทันก็งงโอ้สอบถามมาที่ผมมันงงไง จนผมต้องออกมาแม่งต้องชี้ชัดทีละกลุ่มเลยแล้วกูผิดตรงไหนมึงพูดมาเลย แต่วันนี้เนี่ย